อะไร อะไรร้องไห้ทำไม เอาตัวเองผิดไหม เอาเข้าไป ตัวเองผิดเองต้องขอโทษพี่นะมันถูกแล้ว เอามา นอน นอน ได้เวลานอนแล้วงี่เง่าแล้วเมื่อคืนก็งี่เง่าเรียกหายาย เมื่อคืนเนี่ย นอนก่อนเลย นอนแล้ว หากดนมกัน ลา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  อ่านคอมเมนต์ก่อน <laughs> เสียใจทำเขาแล้ว อยากนอน เมื่อคืนเนี่ย ยายให้มาก่อน มากับป้าเหมียวมาก่อนบัดนี้ มาฮอดบ้านอยากนอนงี่เง่าบ่มีผู้ใดฮู้จักพ่อกะเห็นพ่อแล้วก็บ่เล่นนำพ่อบ่เล่นนำอาร์ตบ่เล่นนำลุงวิทย์บ่เล่นนำไผถามหายายแตนอย่างเดียว ถามหายายแตนอย่างเดียว พอมาฮอดแล้วพอยายมาฮอดแล้ว ขึ้นรถนำพ่อไปนี่เจติยาวานสิบ่นอนขึ้นรถไปคือหลับเลย ไปเบิ่งบ้านเมื่อคืนนี่ พันก็จะเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจคุณยายยายคุณตานะคะ การเลี้ยงเด็กมื้อเช้านี่ก็คืออาบน้ำให้ละให้แม่แอนเป็นผู้ ไดร์ผมให้ ใส่เสื้อผ้าให้ยายก็ เล่นอยู่เลาะนี่แหละแต่ว่าหัง มัน หังอัน ให้แม่เพิ่นเฮ็ด สวัสดีค่ะยายอยู่ไหนคะ ยายอยู่ขอนแก่นค่ะ <laughs> นอนแล้วเอ หนูตื่นแต่เช้าแม่เพิ่นมามื้อเช้านี่ แม่เพิ่นมาฮอดเพิ่นตื่นพอดี เอ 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 มือไกวเปลที่จริงอ่ะเขานอนกับเราก็ได้แต่ว่า มันนานแหมมันต้องแบบใช้เวลาให้เขาเล่นนานเกินไป ถ้าเขาใส่อูสิมันก็นอนไว้ นอนไว้เขาก็มีเวลา พักผ่อน หลาย มือไกวเปล ให้จิตเหนือเพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม้ตามต้อยต่อย <laughs> น้องเพชรอ๋อไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนก็ต่างคนต่างความคิดก็คอมเมนต์มาได้ก็ไม่ต้องว่ากันนะคะ พวกเราแบบอยู่ด้วยกัน ช่องยายแตนเนี่ยช่องน้องเพชรน้องพลอยก็รักกันนะคะ พี่น้อง รักกันดีกว่าสั่งกันเด้อ ถ้าเราไม่ชอบพอคนไหนแล้วก็เดินหนีแค่นั้นแหละ <laughs> ทางบางคนเขาก็อยากคอมเมนต์อะไรบางความคิดคนมันไม่เหมือนกัน บางคนเขาคอมเมนต์เข้ามาเพื่อที่จะคุยกับเรา เพราะว่าเขาเคยหยอกกับเราอย่างเงี้ย แต่ว่าใน รับเครื่องนั้นให้หน่อย รับตาฝนให้หน่อย ตาฝน อูคือตำลงตำลงเนาะวันนี้ จ้า ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว จ้า เอาบ่ เออ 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 กะ เดี๋ยวลูกเอาเงินให้โล 2 ขีด เดี๋ยวพ่อโทรบอกลูก จ้า จ้า เอ โอเค อ๋อ ให้เลยไฟแดงมันบ่ โอ้ จ้า จ้า โอเค โอเค เดี๋ยวโทรบอก เออ เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืม ที่นอนหมอนเก่า พ่อ อู้ เจ้าต่ำลง ต่ำลง แต่ว่าหลานหลับแล้วล่ะ ทำไมไม่เข้า อรวรรณ ทำไมไม่เข้าศูนย์เด็กเล็กล่ะคะ เขาจะเรียนรู้มากกว่านี้ ยังค่ะ ยังให้เด็กอยู่กับยายก่อน พ่อกับแม่เขาก่อน พอถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาแล้วจะเอาเข้าค่ะ เด็ก ข้อยสิเว้าให้เด้อ เด็กน้อยเนี่ย แม่นสิเอาเขาช้าเขาเร็ว ถ้าเขาสมองเขาไปในทางที่ใด เขาจะไปแบบนั้นเลย ลูก ผู้ลูก บ่ เจ้าเห็นบ่ เด็กน้อย เด็กน้อยเกิดอยู่นำบ้านเฮาน่ะ พ่อแม่จนบ่มีเงินสิให้ลูกเรียน แต่ว่าสมองเขานี่สุดยอด อ่านหนังสือในโรงเรียนในหยังนี่ เก่ง เก่งกว่าหมู่ เก่งกว่าคนบางคนอีก อัน